ช่วงนี้ก็ถึงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ปี 2565 ประวัติวันตรุษจีนของไหว้วันตรุษจีนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปกันครับ ตรุษจีนของปีนี้นะครับ ปี 2565 เนี่ยหรือตรุษจีนปี 2022 เนี่ยนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ในวันนี้เนี่ยต้องเตรียมของตรุษจีนเพื่อไหว้เนี่ย เตรียมอาหารไหว้ตรุษจีน อั่งเปาหรืออะไรบ้างเนี่ย วิธีการไหว้ตรุษจีน วิธีการไหว้เจ้าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมีคำตอบและคำแนะนำให้ พร้อมข้อห้ามวันตรุษจีน รวมถึงประวัติศาสตร์วันตรุษจีนคำอวยพร มาฝากกันในคลิปนี้เลยนะครับ ตรุษจีนนะครับเป็นเทศกาลที่สำคัญของประเทศจีนเลยครับ เพราะว่าชาวจีนเนี่ยถือเป็นวันตรุษจีน ก็คือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างยิ่ง และมีการเฉลิมฉลองนะครับไปทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีนนะครับ ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการพิธีเฉลิมฉลองแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งสำหรับตรุษจีนปี 2565 เนี่ยตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ของไทยนั่นเองครับ สำหรับประวัติศาสตร์ของวันตรุษจีนนะครับสำหรับที่มาของวันตรุษจีนนั้นนะครับ เชื่อกันว่าเป็นประเพณีที่ยาวนานมากว่า 4,000 ปีแล้วนะครับ จัดขึ้นเพื่อเป็นเทศกาล เฉลิมฉลองฤดูใบไม้ผลินะครับ เดิมทีเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเทศกาลตรุษจีนนะครับ แต่มีชื่อเรียกตามยุคสมัยนั้น เมื่อปี 2,100 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนคริสตศักราช จะเรียกว่าซุยนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าการโคจรครบรอบ 1 รอบของดาวจูปิเตอร์นะครับ จนกระทั่งต่อมานะครับ ในยุคพันปีกว่าต่อมานะครับ ก่อนคริสตศักราชเนี่ย เทศกาลตรุษจีนเนี่ยจึงถูกเรียกว่า เหนียนนะครับ ซึ่งหมายความว่าการเก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับผม นอกจากนี้นะครับวันตรุษจีนเนี่ยยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าวันซุงเจ้นะครับ ซึ่งหมายความว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ หรือขึ้นปีใหม่เพาะปลูกนั่นเองนะครับ เพราะก่อนช่วงสุดตรุษจีนเนี่ยนะครับ อากาศหนาวมากครับ ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ดังนั้นช่วงเข้าฤดูใบไม้ผลินะครับ มีอาการเหมาะแก่การเพาะปลูก อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวจีนจึงสามารถทำนาทำสวนได้อีกครั้ง หลังจากที่ผ่านพ้นฤดูหนาวมาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนกำหนดวันตรุษจีนนะครับ ตามประเพณีเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่ 23 เดือน 12 นะครับ ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับ ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้ายนะครับ ตามปฏิทินจันทรคติของจีน และถือว่าคือวันที่ 30 เดือน 12 เนี่ยเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ส่วนวันที่ 1 เดือน 1 ก็คือวันชิวอีกนะครับ หรือหมายถึงวันแรกของฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ การเตรียมงานเพื่อการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนนะครับ จะเริ่มขึ้น 1 เดือนก่อนวันตรุษจีนนะครับ คล้ายกับวันคริสต์มาสของชาวตะวันตกเลย โดยผู้คนเนี่ยจะเริ่มซื้อข้าวของต่างๆนะครับ เพื่อประดับตกแต่งบ้านเรือน การเตรียมทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ตั้งแต่ชั้นบนลงมาชั้นล่าง เนื่องจากมีความเชื่อว่ามีการปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดีออกไปภายในบ้านนะครับ ทั้งประตูหน้าต่างประดับประดาไปด้วยสีแดงนะครับ และกระดาษสี เพื่อที่มีคำอวยพรนะครับ ให้มีอายุยืนร่ำรวยอยู่ดีมีสุขนะครับ จากนั้นครอบครัวนะครับจะร่วมรับประทานอาหารนะครับ ล้วนมีความหมายมงคลทั้งสิ้น เช่น กุ้งจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองและมีความสุขนะครับ เป๋าฮื้อแห้งหมายถึงทุกสิ่งที่ดีนะครับ สลัดปลาสดนะครับ จะนำมาซึ่งความโชคดี จีฉ่ายนะครับ หรือว่าผมเทวดาสาหร่ายนะครับ จะเป็นนำมาความร่ำรวยนะครับ แล้วก็ขนมต้มนะครับ หมายถึงการ บรรพบุรุษอวยพร หลังจากรับประทานอาหารค่ำเสร็จนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะนั่งกันจนถึงเช้านะครับ เพื่อรอวันใหม่โดยหาเล่นเกมหรือว่าเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับ หรือดูรายการทีวีเกี่ยวกับตรุษจีนในวันนี้ครับ จะต้องไม่มีการโกรธ อิจฉาริษยานะครับ ไม่พอใจเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีที่กำลังจะมาถึงนั่นเองครับ สัญลักษณ์ของวันตรุษจีนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากนี้นะครับยังมี สิ่งที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนอีกก็คืออั่งเปานั่นเองนะครับ ซึ่งมีความหมายว่ากระเป๋าสีแดงนะครับ หรือจะใช้อีกคำหนึ่งว่าคำว่าแตะเอียนะครับ มีความหมายว่าผูกเอวนะครับ จากที่คนสมัยก่อนเนี่ยชอบร้อยเงินเป็นพวงผูกไว้ที่เอวนะครับ โดยการให้อั่งเปานี้นะครับ คู่แต่งงานเนี่ยจะให้เงินเด็กๆนะครับ และผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยในซองแดงนะครับ หลังจากนั้นทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะออกมาจากบ้านนะครับ เพื่อกล่าวสวัสดีปีใหม่ ให้แก่หมู่ญาติและก็เพื่อนบ้าน ซึ่งคล้ายกับการที่ชาวตะวันตกพูดว่าบายกอนนะครับ สำหรับวันตรุษจีนปี 2565 เนี่ยนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งวันตรุษจีนเนี่ยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการนะครับ แต่ตามบริษัทห้างร้านของคนจีนเนี่ยอาจจะอนุญาตให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดพักผ่อนอยู่กับบ้าน ถือเป็นวันหยุด พักผ่อนพิเศษของชาวจีนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าบริษัทไหนหรือด้านไหนจะกำหนดให้เป็นวันหยุดกี่วันก็ได้นะ สำหรับวันจ่ายนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 เนี่ย ตามธรรมเนียมของชาวจีนแล้วนะครับ วันจ่ายหรือวันตื่อเซ็กเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะต้องไปซื้ออาหารผลไม้หรือเครื่องไหว้ต่างๆนะครับ มาเตรียมพร้อมไว้ก่อนที่ร้านค้าต่างๆเนี่ยจะหยุดยาวในช่วงตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งจะตรงกับวันก่อนวันสิ้นปีนะครับ โดยในปี 2565 เนี่ยนะครับ ตรงวันจ่ายเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนั่นเองครับ หลังจากวันจ่ายไปนะครับ ก็จะมาถึงวันไหว้นะครับ ปี 2565 เนี่ยวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีน ก็คือวันสิ้นปีนั่นเองนะครับ ซึ่งถือเป็นวันที่มีการไหว้เทพเจ้าต่างๆ ด้วยอาหารผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ โดยในปี 2565 เนี่ยครับ วันตรุษจีนก็คือวันจันทร์ที่ 31 มกราคมนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็เป็นวันเที่ยวนะครับ วันเที่ยวของปี 2565 เนี่ยสำหรับชาวจีนก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองครับ หรือวันตรุษจีน ซึ่งวันเที่ยวปี 2565 นะครับ ก็คือวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ และเป็นวันถือว่าเป็นวันถือด้วย โดยชาวจีนเนี่ยจะแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่นะครับ ที่มีลักษณะสวยงามพากันออกไปเที่ยว และไปไหว้ขอพรผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพรัก ชาวจีนจะถือว่าเป็นวันสิริมงคลและงดทำบาปทั้งปวงครับในวันนี้ แต่ในเมื่อนี่คือวันปีใหม่ของชาวจีนทั้งทีนะครับ หลายๆบ้านเนี่ยก็คงมีธรรมเนียมปฏิบัติข้อห้ามที่สืบต่อกันมา ซึ่งในวันนี้นะครับจะพามาดูกันว่าข้อห้ามที่ไม่ควรทำในช่วงตรุษจีนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อห้ามข้อแรกเลยก็คือห้ามทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีนนะครับ ชาวจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าการทำความสะอาดบ้านนะครับ และการทิ้งขยะในวันตรุษจีนนั้น จะมีการเหมือนกวาดเอาโชคลาภเงินทองออกไปจากบ้านนะครับ แม้ว่าบ้านในช่วงตรุษจีนเนี่ยจะสกปรกก็ตาม บางคนเนี่ยจำเป็นจะต้องทำความสะอาดบ้าน ก็เพียงจะกวาดเศษฝุ่นไว้ที่มุมบ้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วค่อยเอาฝุ่นที่ทิ้งไว้ไปทิ้งในวันต่อมา ดังนั้นนะครับ วันตรุษจีนเนี่ยจึงไม่ค่อยมีการทำความสะอาดบ้าน แต่จะไปทำความสะอาดบ้านกัน 1 วันนะครับ ก่อนตรุษจีน เพื่อที่จะให้บ้านสะอาดต้อนรับปีใหม่นั่นเองครับ และการใช้บ้านในการต้อนรับแขกที่จะมาเยี่ยมเยียนอีกทางหนึ่งด้วยครับ ข้อห้ามที่2นะครับก็คือห้ามสระผมหรือตัดผมนั่นเองครับ ชาวจีนจะไม่นิยมสระผมหรือตัดผมในวันตรุษจีนกัน หรือบางคนเนี่ยก็จะไม่สระผม 3 วันหลังจากวันตรุษจีน เนื่องจากคำว่าผมเนี่ยเป็นคำพ้องเสียงและคำพ้องรูปกับคำว่ามั่งคั่ง ดังนั้นการสระผมหรือตัดผมในวันตรุษจีนนะครับ ก็เหมือนกับการนำความมั่งคั่งออกไปนั่นเองครับ ข้อ3นะครับห้ามพูดคำหยาบและทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ในวันตรุษจีนเนี่ยชาวจีนจะงดพูดคำหยาบและสิ่งที่ไม่ดีรวมถึงการพูดถึงการความตายหรือผี เนื่องจากเชื่อว่าการพูดสิ่งไม่ดีในวันนี้จะนำมาซึ่งความโชคร้ายมาตลอดทั้งปีนั่นเองครับ รวมไปถึงการที่ไม่พูดถึงเลข4เนื่องจากเลข4ในภาษาจีนเนี่ยออกเสียงคล้ายกับคำว่าตายนั่นเองครับ หลายๆคนจึงพยายามไม่ใช้หรือไม่พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข4นั่นเอง ข้อห้ามที่4นะครับก็คือห้ามกินเนื้อสัตว์และกินโจ๊กนะครับ คนจีนเนี่ยมักไม่กินโจ๊กในตอนเช้าของวันตรุษจีนนะครับ เนื่องจากเชื่อว่าคนจนเนี่ยคือคนที่มักจะกินโจ๊กในตอนเช้านะครับ ดังนั้นการกินโจ๊กในตอนเช้าของวันตรุษจีนเนี่ยจึงเหมือนกับการขัดขวางไม่ให้ตัวเองร่ำรวยนะครับ และทำตัวเหมือนคนจน ทั้งนี้รวมถึง ยังไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยนะครับ เนื่องจากเชื่อว่าเทพเจ้าที่ลงมาในตอนเช้าเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าที่กินมังสวิรัติครับผม ข้อห้ามที่ 5 นะครับ ข้อห้ามซักผ้าในวันตรุษจีนครับ คนจีนเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเนี่ยในวันตรุษจีน ดังนั้นการซักผ้าในวันตรุษจีนเนี่ยเปรียบเสมือนการลบหลู่ท่านนั่นเองครับ ข้อห้ามที่ 6 นะครับ ห้ามใส่ชุดขาวหรือชุดดำนะครับ เสื้อผ้าที่เป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ดังนั้นการสวมเสื้อผ้าสีขาวหรือสีดำในวันนี้นะครับ จึงหมายถึงลางร้าย คนจีนจึงมักสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงกันเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเชื่อว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่นำมาซึ่งความโชคลาภนั่นเองครับ ข้อห้ามที่ 7 นะครับ ห้ามให้ยืมเงิน คนจีนบางคนเนี่ยอาจจะหมายรวมถึงไม่ให้ยืมสิ่งต่างๆ นอกเหนือไปจากเงินแล้วเนี่ย ซึ่งมีความเชื่อว่าการให้ยืมเงินในวันนี้นะครับ จะทำให้ทั้งปีเนี่ยมีคนเข้ามาขอยืมเงินตลอดเลย รวมไปถึงหากใครที่ติดเงินใครนะครับ ก็ควรคืนก่อนวันตรุษจีนนะครับ เพราะเชื่อกันว่าหากติดเงินใครในช่วงวันตรุษจีนเนี่ย คนนั้นจะมีหนี้สินไปตลอดทั้งปีเลยครับผม ข้อห้ามที่ 8 นะครับ ห้ามทำของแตก คนจีนเชื่อว่าคนทำของแตกเช่นทำแก้วแตก ทำจานแตก หรือทำกระจกแตกในวันตรุษจีนนั้นนะครับ จะหมายถึงลางร้ายที่บอกว่าครอบครัวจะแตกแยกหรือมีคนเสียชีวิตนั่นเองครับ ดังนั้นในวันนี้จึงควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้สิ่งของในบ้านแตกหรือชำรุดเสียหาย แต่หากทำของแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็มีวิธีการแก้เคล็ดโดยคำว่าหลูดี้ขายหัวนะครับ แปลว่าดอกไม้จะเบ่งบานเมื่อตกลงสู่พื้นนั่นเองครับ ข้อห้ามที่ 9 นะครับ ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ คนจีนถือคติที่ว่าจะไม่ซื้อรองเท้าใหม่ในเดือนแรกของวันตรุษจีนนะครับ เนื่องจากคำว่ารองเท้าในภาษาจีนออกว่าไห่นะครับ มีเสียงคล้ายกับการถอนหายใจ ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มปีใหม่ที่ไม่ดีนั่นเองครับ ส่วนข้อห้ามที่ 10 นะครับ หมายถึงห้ามร้องไห้นะครับ คนจีนเชื่อกันว่าหากร้องไห้ในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยจะทำให้พบกับเรื่องที่ไม่ดี และเสียใจไปตลอดทั้งปีเลยนะครับ ดังนั้นแม้ในวันเด็กเนี่ยเด็กเล็กจะร้องดื้อขนาดไหนครับอาม่าอากงเนี่ยก็จะปล่อยให้วันหนึ่งนะครับ เพราะไม่อยากให้เด็กร้องไห้ในวันนี้นั่นเองครับ ข้อ 11 นะครับ ห้ามใช้ของมีคมนะครับ ของมีคมเนี่ยก็เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับวันนี้นะครับ ทั้งมีดกรรไกรและอย่างอื่นที่สามารถตัดสิ่งอื่นได้นะครับ นั่นเพราะว่าชาวจีนเชื่อกันว่าการใช้ของมีคมเนี่ยตัดสิ่งของเนี่ยจะทำให้เป็นการตัดโชคดีไปด้วยนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามเข้าไปในห้องนอนของคนอื่นนะครับ รู้ไหมครับว่าคนจีนหลายคนหลายบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าในวันตรุษจีนเนี่ยห้ามเข้าไปหาใครในห้องนอนนะครับ ดังนั้นแม้เจ้าของบ้านจะป่วยนอนอยู่ในห้อง แต่เมื่อมีแขกเข้ามาเยี่ยมเนี่ยต้องแต่งตัวออกไปนั่งในห้องรับแขกนะครับ อย่าให้แขกเข้ามาในห้องนอนเป็นเด็ดขาดนะครับ จะถือว่าเป็นโชคร้ายเลยครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อฟังแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัตินะครับ เพื่อจะได้รับเอาโชคลาภเงินทองเข้ามาตั้งแต่วันตรุษจีนตลอดทั้งปีเลยนะครับ